หนูความส้มตำแม่นเหมือน
ไม่ชอบปลาร้าใช่ไหม แต่ว่าอันดาไม่ชอบกินปลาร้า ไม่ไปเฮ็ดจังซั่นแหม เวลาแม่บอกเฮ็ดจังซั่นเบิ่ง เฮ็ดจังซั่นให้ตามได้ไหมทำนิดเดียวเนี่ยแค่นี้ ก็ลง
นิดเดียวน่ะเหรอแม่
ได้นิดเดียว เนี่ยทำอย่างเงี้ยก็บอกว่าค่อยๆเอาลงเนี่ยไว้ตรงกลางอย่างนี้ ตัวเองไปทำอย่างนี้มันก็อย่างนี้ลงหมดอะตัวเอง ทำนิดเดียวตัวเองไปใช้แรงเยอะเกินไป ทำเบาๆหน่อยเห็นไหม ค่อยๆปล่อยลงตรงกลาง ถ้ามันเข้าตรงนี้ใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้มันไม่ตรงกลางขยับ ทำนิดเดียวมันก็มาทำสิ
อ๋อครับ
ทำสิ
ทำสิ
เออ ค่อยๆเทลง เออ ได้แล้วล่ะ สวัสดี17 ล้านดวงตามาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดเวียก อุ๊ยมีเด็กเข้ากล้องด้วย จะโดนไหมเนี่ย ขอบคุณค่ะแม่ว่า โบต้าไลฟ์เปิดหลังคา สวัสดีค่ะทุกคนมาเด้อมาเด้อ เห็นกี่งัวมา3-4 มื้อแล้ว
เอาไปไหนแม่
ไปใส่ต้นหมากกะทันเนี่ย
แม่ไอ้พี่บอกว่าต้นบักท่านมันมีหนัก มันบอกว่า แล้วบอกมันมีหนาม
ไม่ถามเขาเขาปลูกไหมล่ะ
หมู ย่างมันบอกว่า
วันหลังชวนไปเล่นสวนหมากทันเนาะ
หมูย่างมันบอกว่าบุมา หมูย่างหมาย่างนะหมูย่างบอกว่า มันบ่มีหนามแล้วว่ามีหนามหมูย่างบอกว่า เป็นหยังก็แล้วถามหมูย่างว่าเป็นหยังคือมีหนาม เป็นหยังคือว่ามีหนาม เขาตัดออกตัว
ทำแค่เบาๆไม่ต้องทำแรง ทำแรงมันเหนื่อยไม่ทำ ตักเม็ดลงนะ ที่ต่อเวลา
อยากเสร็จเร็วๆ
โอ้ยอยากเสร็จเร็วๆเอาเวลาไปเล่นโทรศัพท์ไม่ได้นะ
ใช่แล้ว แม่
อืม ขอบคุณค่ะ
มามีค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ออกจากเด็กก่อน
พี่บัวต้าน้องมีงานให้พี่ต้าทำ
เพราะว่าถ้าโดนเยอะเด็กก็จะโดน
อ่านค่ะ เอาไป
ไม่ต้องใช้ค่าใช้ที่ตากนั่นแหละเดี๋ยวเดินมาหากล้อง
ทำยังไง
อยู่นี่
พี่ได้ไปเอาที่ตัดที่น้องอยู่เหลืองนั้นน่ะ ให้ทำอะไรบ้าง
ก็ทำอะไรก็ทำ
โบต้าเอาอันนี้เหลืองเหลือง
ค่อยๆตัก
แล้วเราจะใช้คาดนี้ อันนี้มันเป็น เนื้อมัน
น้องอย่ายกสูงอย่ายกสูงทำเบาๆ ดู6 ล้านดวงตาจ้ามาเด้อมาเด้อ มาสอนพี่โบที่ทำงาน
แม่ดูแม่ แม่
นะ
ก้อนแบบไงเลย แล้วไม่ขี้แดดเพราะเป็นงัวเรา
ขี้งัวเราใช้มือมันสบายกว่า
ฮะฮะ
ขี้งัวเลย เป็นฟางแห้งๆ
ตาทำไมยุ่งหันเนี่ยทุ่งน้อยๆหันเนี่ย ตักใส่ใส่ ตาใส่ถุง
ตักใส่ถุงจ้า
ถุงไหน ปวดปากเลยน่ะ โอเค เดินไป ทุ่งน้อยๆน่ะ ทุ่งของซ้อนน่ะ
อยากคุยกันเสียงดัง
ตักหลายๆเนี่ย